อ๋อครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็เป็นวันเริ่มต้นของเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนครึ่งปีหลังนะครับซึ่งเราเพิ่งผ่านพ้นหรือว่าผ่อนปลนวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า มานะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าประเทศไทยเรามีตัวเลขที่นิ่งพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตรวจพบ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศรายหนึ่งล่าสุดข่าวเมื่อเช้านี้นะครับก็ ถือว่าเรื่องของการเจ็บป่วยเพิ่มหรือว่าเสียชีวิตก็ยังเหมือนเดิมนะครับนิ่งๆอยู่นะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับพวกเราก็เริ่มที่จะกลับมาสู่ภาวะปกตินะฮะก็คือการออกไปทำงานนะครับโรงเรียนก็เปิดไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแต่ในเรื่องของการเงินนะฮะในเรื่องของระบบการเงินต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเราก็ได้ยินเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีนะฮะซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบการเงินของทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนคงจะรู้จักเรื่องของ บิตคอยน์นะฮะเรื่องของระบบบล็อกเชนที่นำมาใช้กับ เงินดิจิตอลหรือที่เราเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ต่อสายถึงคุณหาญนะครับซึ่งก็เป็นคนหนุ่มนะฮะที่อยู่ในวงการ ไอ ที ในวงการบล็อกเชนวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าออกหนังสือมาเล่มที่สองแล้วนะครับก็เลยถือโอกาสนี้ทักทาย
กำลังจะออกครับ
<laughs> ทักทายท่านผู้ชมหรือผู้ที่ติดตามคุณหาญเองหรือผมเองเนี่ยแหละครับว่า
ครับ
คุณหาญมี ความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงมีแรงบันดาลใจทำมาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับเชิญครับครับ
ครับสวัสดีครับยินดีเอ่อก็ยินดีที่มาออกรายการนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อพิรพัฒน์หานคงแก้วนะครับ ก็ปัจจุบันก็ทำสื่อของตัวเองชื่อว่า
ครับ
Blockchain Review นะครับเป็นสื่อที่เกี่ยวกับ Blockchain แล้วก็ Cryptocurrency นะครับแล้วก็ โดยส่วนตัวก็ออกหนังสือไปหนึ่งเล่มกับ Stock Tomorrow ชื่อ Bitcoin and Blockchain หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็กำลังจะออกอีกเล่มนะครับแต่ว่ายังเขียนไม่เสร็จแต่ก็มีให้อ่านนะครับในเว็บไซต์
อ๋อ ครับ
ก็โดยส่วนตัวที่เข้ามาสนใจคริปโตเคอเรนซีถ้าเกิดเอาตรงๆเลยคือตอนนั้นเริ่มจากตอนที่
ครับ
สามสี่ ปีก่อนที่เรากำลังจะหาการลงทุนอะไรสักอย่างตอนนั้นเราก็ดูพวกกองทุนดูพวกหุ้นไว้ แล้วเราไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันไม่ค่อยใช่ทางเราเท่าไหร่แล้วเราก็ไปเจอตัวนี้
ครับ
พอเราไปเจอตัวนี้เนี่ย
ครับ
เราก็อ่านศึกษาได้ประมาณ สามสี่ วันพอ สามสี่ วันปุ๊บเราก็เลยลองลองเริ่มลงทุนกับมันเลยแล้วเราก็
อืม
หลังจากเริ่มลงทุนนั้นนะคือตอนที่ยังไม่ลงทุนเนี่ยไอ้ตอนที่ลงทุนไปแล้วก็ยังไม่รู้มากแต่พอหลังจากเริ่มลงทุนเราก็เริ่มศึกษาถึงความเป็นไปได้ในต่างๆนั่นเป็นจุดที่เข้ามาสนใจในตรงนั้นแล้วก็มีความอินอยู่พอสมควรแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคน
ฮะ ครับ
ไอ ที เป็นคนเทคโนโลยีเราเลยมีความเข้าใจในจุดนี้ แล้วเนื่องจากตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแค่เทคโนโลยีอย่างเดียวมันยังมีเรื่อง
ครับ
ยังมีเรื่องราวมากกว่านั้นยังมีเรื่องราวของการเมืองธนาคารแล้วก็ แนวคิด ของคนที่ไม่พอใจในอำนาจอยู่ด้วยก็เลยสนใจขึ้นมาอีกแล้วก็เลยต่อ
ครับ
ต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะฮะ
โอ้ฮะ จริงๆเรื่องของบล็อกเชนเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ เกือบจะทุกๆสาขาอาชีพนะฮะทั้งการศึกษานะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองหรือว่าการเกษตรนะฮะหรือการศิลปวัฒนธรรมต่างๆนะฮะหรือแม้แต่วงการบันเทิงก็
อืมมันไม่ถึงกับเกี่ยวข้องทุกอย่างไปขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่ามันประยุกต์ใช้กันได้ครับแล้วก็เรายังอยู่ในจุดของเริ่มต้นของเทคโนโลยีที่จริงๆ use case ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็มีให้เห็นบ้างครับ
ครับฮะ แต่ที่แน่ๆก็คือระบบการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีวิวัฒนาการขึ้นมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับระบบการเงินค่อนข้างมีบทบาทมากเลยทั้งตัวคริปโตเคอเรนซีเองแล้วก็การใช้ภายในของธนาคารเองก็มีผลหรือตัว ซี บี ดี ซี ที่ออกมา
ครับฮะ ก็ อ่าจริงๆแล้วคุณหานเรียนทางด้านไอทีมาใช่ไหมครับมีประสบการณ์การทำงานทางด้านไอทีมาใช่ไหมครับ
อ่าครับเมื่อก่อนเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
อ๋อครับฮะ แล้วเป็นไงฮะเข้ามาลงทุนในส่วนของคริปโตเคอเรนซีแล้วได้มีผลยังไงบ้างครับ
ก็ เออถ้าโดยส่วนตัวมันก็ถือว่าก็ก็โอเคนะฮะกำไรแต่ก็มีมีช่วงที่เจ็บๆมากเหมือนกันในช่วงปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นก็เจ็บอยู่แต่ถามว่าโดยรวม โดยรวมถือว่ากำไรถ้าเกิดเทียบกับว่าถ้าเทียบกับว่าเราไม่ได้ไปเทรดหุ้นวันต่อวันเทียบกับว่าเราฝากประจำฝากออมทรัพย์หรือฝากกองทุนก็ถือว่ามีกำไรดีกว่า
ครับครับฮะ
เยอะ ครับ
อืมฮะก็เลยทำให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะขึ้นนะฮะแล้วทำไมถึงคิดว่าจะเขียนเป็นหนังสือออกมาครับฮะ
อ๋อในคือในตอนนั้นน่ะเออใน <coughs> ในตอนนั้นปี สองพันสิบเจ็ด บิตคอยน์มันเริ่มกำลังบูมพอดีเลยแล้วในตอนนั้นน่ะหนังสือในประเทศไทยมันไม่มีสักเล่มไม่มีเลย แล้วหนังสือ
ครับครับ
หนังสือแล้วหลังจากนั้นพอเราก็เลยคิดว่าอ่ะเราอยากเริ่มเขียนพอเราคิดว่าเราเริ่มมีความรู้พอสมควรแล้วเราอ่านหนังสือต่างประเทศมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้ว่าจริงๆมันคืออะไรยังไง แล้ว
อ๋อ
จะมีส่วนที่ คือทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไปโพสต์ว่าบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีในพันทิปอะเราจะได้คำตอบอย่างหนึ่งเราจะได้คำตอบแบบที่เหมือนกับว่าไม่
ครับ
ไม่ค่อยมีคนตอบว่าเหมือนกับว่ามันคือสิ่งไม่ดีคือแชร์ลูกโซ่อะไรมากนะแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยคนละเรื่องเลยในปี สองพันสิบเจ็ด
อ๋อ
เนี่ยเอ่อถ้าเกิดเราไปถามจะมีคน น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนจะด่าก่อน จะเป็นในลักษณะนั้น
ครับ
แล้วเราก็เลยกะว่าอ่ะเราจะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็พอเขียนไปสักพักหนึ่งก็มีหนังสือออกมาเหมือนกันแต่ว่าหนังสือเล่มนั้นนะก็เป็นหนังสือแปลจากหนังสือต่างประเทศซึ่ง
ฮะ
อ่าเข้าใจว่าคนขีดคนแปลอาจจะไม่เข้าใจศัพท์เทคนิคมากนักมันก็เลยแปลออกมาได้ไม่ค่อยดีเราก็เลยออกมา หลังจากนั้นเราก็เขียนออกมาในปล่อยในปี
ครับ
สองพันสิบแปด ก็เป็นเล่มแรกแล้วก็เล่มเดียวในตอนนั้นครับ
อ๋อฮะครับ ครับ อยากจะให้รีวิวเนื้อหาในหนังสือเล่มแรกสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่ามีผู้ที่ติดตามผมติดตามคุณหาญสนใจอยากจะเข้าไปดูซื้อหามาอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
หนังสือเล่มแรกชื่อ Bitcoin and Blockchain หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ มันจะเป็นเรื่องแบบของ Bitcoin พื้นฐานเลย เพราะว่าไม่ว่าจะพูดเราจะพูดถึง Blockchain จะพูดถึง ซี บี ดี ซี จะพูดถึงหยวนดิจิตอล จะพูดถึงอะไรก็ตาม จริงๆแล้วเทคโนโลยี
ครับ
Blockchain มันกำเนิดมาพร้อมกับ Bitcoin เมื่อประมาณตอนประมาณช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า แล้วในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยจะอธิบายถึงว่าเหตุผลการเกิดว่าอ่ะตอนนั้นคนสร้างเขาคิดอะไรอยู่มันถึงเกิดขึ้นมาแล้วหลังจากสร้างขึ้นมาเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงมีการพูดถึง ยังไงบ้างรวมถึงมันทำงานเบื้องหลังยังไงแล้วจุดที่ เอ่อคนอื่นๆเริ่มเอาไปใช้อ่ะเพราะอะไรมีจุดดีจุดเสียต่างกันยังไงแต่ว่าเล่มนั้นจะออกเป็นแนวเล่าเกี่ยวกับอธิบายเรื่อง Bitcoin หรือ Cryptocurrency ที่เป็นพื้นฐานมากกว่าเพราะว่า ถ้ายังไม่เข้าใจตัว Bitcoin เนี่ยจะเราจะอธิบายอย่างอื่นเนี่ยมันค่อนข้างยาก ฮะ
ครับครับฮะ ก็ถือว่า Bitcoin เป็นเงินคริปโตเคอเรนซีหรือเงินดิจิตอลตัวแรกที่มาเป็นการจุดประกายนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินโดยที่ว่าไม่ต้องมีระบบของการแลกเปลี่ยนอย่างที่เราใช้ในปัจจุบันก็คือเงิน fiat หรือว่าเงิน เหรียญเงินแบงค์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งตอนนี้นะฮะในช่วงนี้ก็การใช้เงินดิจิตอลนะฮะหรือว่าเงินเข้ากระเป๋า อิเล็กทรอนิกส์หรือกระเป๋าเงินนะที่เรียกว่า wallet เนี่ยก็เพิ่มความ สนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูเล่มที่สองที่คุณหาญ คุยให้ฟังตอนแรกนะครับเนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับเล่มที่สองครับ
เล่มที่สองเล่มที่สองคราวนี้เราจะ ไป ในระในระดับคล้ายๆกึ่งธุรกิจแล้วก็กึ่งใน เครือข่ายการเงินจริงๆคือหลังจากที่ Bitcoin เกิดขึ้นมาแล้วมันจะมีการพัฒนาเอา Bitcoin ไปพัฒนาอย่างอื่นเช่นการพัฒนา Bitcoin ในระบบของรัฐซึ่งพวก Stable Coin ซี บี ดี ซี พวกนี้ก็จะอยู่ในหนังสือว่ารัฐเอาตรงนี้ไปทำอะไรแล้วก็
ครับ
พูดอีกว่า คนที่เอาบล็อกเชนไปต่อยอดเป็นแอปพลิเคชันทางการเงินในลักษณะที่ เมื่อก่อนธนาคารเคยทำได้แล้วเขาพยายามสร้างมันขึ้นมาโดยที่ ไม่ไม่มีตัวกลางไม่มีธนาคารเนี่ยเขาทำยังไงแล้วก็การพูดถึงว่าแต่ละประเทศของโลก react ยังไงต่อเรื่องนี้ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อการนำสินทรัพย์ดิจิทัลไปใช้ในภาคธุรกิจของภาคตลาดทุน
อ๋อ
ว่ามันถูกแนวคิดที่มันเอาไปใช้ในการระดมทุนทำยังไงขัดกับข้อกฎหมายข้อไหนแล้วแต่ละประเทศเป็นยังไงและภาพกว้างจะเป็นลักษณะไหนจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อ๋อครับก็เรียกว่าเป็นในเรื่องของการนำมาลงมือทำในแง่ของธุรกิจนะฮะในการที่จะเพิ่มมูลค่าของการถือครอง
ใช่
เหรียญที่มีอยู่นะฮะเหรียญบิตคอยน์หรือว่าเหรียญอื่นๆนะครับที่เรียกว่าออคอยที่คุณหาญกล่าวไปก็คือ จริงๆแล้วมีเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะฮะหรือว่าเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอยู่ในระบบเนี่ยหลายพันหลายพัน คอยทีเดียวนะครับทีนี้มาถามถึงเรื่องของ เรื่องของ สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เหมือนมาหยุดยั้งการทำธุรกิจหรือว่าการลงมือทำงานของพวกเราค่อนข้างที่จะกระทบรุนแรงมากนะฮะ ภาวะตรงนั้นเนี่ยมีผลกระทบกับเรื่องของระบบเงินดิจิตอลหรือว่าระบบบล็อกเชนที่นำมาใช้กับการทำงานหรือว่าการ ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงิน บ้างไหมครับตอนนี้ครับ
จริงๆพอเกิดไวรัสโควิดเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนอยู่บ้านกันเยอะขึ้นใช่ไหมฮะแต่มันกลายเป็นว่าคนเนี่ยเข้าสู่โลกดิจิตอลเยอะขึ้น ในแง่ของผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ออกมาแล้วในโลกคริปโตเคอเรนซีส่วนใหญ่จะมี
ฮะ
user เข้าไปมากขึ้น แล้วก็อย่างเช่นสมมุติว่าอย่างคนที่เป็นทำเว็บเทรดเว็บเทรด
ครับ
exchange เนี่ยก็ user เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้อย่างเห็นได้ชัดมันก็เหมือนกับช่วงที่เหมือนกับ เอ่อคนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำแล้วเปิดพอร์ตบัญชีหุ้นมากขึ้นมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะช้าก็คือคนที่เหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ยังไม่ออกหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะ
อ๋อฮะ
launch ผลิตภัณฑ์ ตรงนั้นน่ะคือแผนงานเขาก็ต้องเลื่อนไปหมดเลยเพราะว่าพอติดไวรัสโควิดเนี่ยคนก็หยุดงานแล้วเขาก็ต้องเลื่อนการเปิดตัวเพราะเปิดตัวไปกระแสก็ไม่ดี จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าครับแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ก็ค่อยๆดีกลับมาเพราะฉะนั้นคือพอเป็นโลกดิจิตอลเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบมากนักถ้าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่เปิดตัวนะฮะ
ครับฮะ ก็ถือว่ามีทั้ง ผลดีและผลเสียในเวลาเดียวกันผลดีก็คือการที่พวกเราอยู่กับบ้านอยู่กับที่ทำงานมากขึ้นนะครับไม่ไม่ได้เดินทางไปที่ไหนนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตอยู่ในหน้าจออยู่ในหน้ามือถือเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้หรือได้ศึกษาระบบบล็อกเชนหรือระบบคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะแต่ผลไม่ดีก็คือในฐานะผู้ประกอบการก็อาจจะคิดสร้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาก็ต้องชะลอไปก่อนเพราะว่าการเคลื่อนไหวการเดินทางหรือว่าการที่จะซื้อขายนะครับเพิ่มมูลค่าก็อาจจะยังทรงตัวอยู่นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการรับรู้นะฮะของคนไทยเราในเรื่องของระบบบล็อกเชนแล้วก็ระบบเงินดิจิตอลณเวลานี้นะมีเพิ่มขึ้น
ใช่
มากน้อยขนาดไหนถ้าเทียบกับในต่างประเทศนะครับคุณหานครับ
อืมจริงๆมันก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศก็ต้องถามว่าเทียบกับประเทศไหนถ้าเกิดเป็นประเทศอย่างญี่ปุ่น เอ่
ครับ
อเกาหลีฮ่องกงอเมริกาเนี่ยเราก็คงจะเรียนรู้ตามเขาไม่ค่อยทันนะฮะเพราะว่า
ฮะ
เอ่อคริปโตเคอเรนซีในประเทศเขาบูมกว่าประเทศเราเยอะค่อนข้างมากอย่างเกาหลีเนี่ยเขาบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศเนี่ยมีคริปโตเคอเรนซีในครอบครอง ในลักษณะนั้นเลย
อ๋อ
นะฮะ
ฮะ
เอ่อคนไทยเหรออืมผมคิดว่า active user ในไทยเนี่ย ที่เทรดคริปโตเคอเรนซีน่าจะมีราวๆ หลักอย่างน้อยต้องมีห้าหมื่น ห้าหมื่นไปจนถึงแสนหนึ่งผมคิดว่านะ
อ๋อประมาณนี้นะฮะก็ถือยัง
ที่ ที่รู้เรื่องนี้
ดู อ่ะ ครับ
ก็คิดประคิดเป็นประมาณก็ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศคนไทยเหมือนกันก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ
ไม่เยอะฮะไม่เยอะ
แต่ว่า
อาจอาจจะไม่
เอ่อในในแง่ที่เหมือนกับว่าในสื่อเนี่ยสื่อมันจะมีสื่อทั้งเรื่อง Libra แล้วก็เรื่อง ซี บี ดี ซี ที่มันโผล่เข้ามาในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันจะเป็นการทำให้คนเนี่ยเริ่มรับรู้เรื่องพวกนี้อย่าง ช้าๆไปเองครับแต่ว่ายังไงเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องไหนมันคล้ายๆกับวันที่เราไม่เคยมีสมาร์ทโฟนหรือเราไม่เคยมีอินเทอร์เน็ตกว่าคนจะเข้าใจในลักษณะจุดๆนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักเลย
ครับ
นะฮะผมเชื่อว่าอาจจะพักใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีประเทศมหาอำนาจต่างๆพยายามที่จะผลักดันเรื่องของเงินดิจิตอลของตนเองขึ้นมาอย่างเช่นจีนก็ผลักดันเรื่องของเงินหยวนดิจิตอลนะฮะหรือว่าอย่างสหรัฐอเมริกาก็มี เฟซบุ๊กนะฮะที่ดูเหมือนว่าจะ ออกในเรื่องของ Libra ออกมานะครับหรือรวมทั้งของประเทศไทยเราเองเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะหรือว่ากระทรวงการคลังเนี่ยก็มีเรื่องของการที่จะใช้ อะไร เงินบาทดิจิตอลอะไรออกมานี่อย่างนี้
ครับ
ตอนนี้ความเห็นของคุณหานเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อในการที่หลายๆประเทศออกสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าอ่าถ้าอย่างจีนเนี่ยเขาจะพูดเลยเหมือนกับว่า
ครับ
จีนจะมาโค่นล้มอเมริกาเพราะว่าสกุลเงินดิจิตอลอะไรประมาณนี้เราจะได้ยินข่าวคนบ่อยๆซึ่ง
ครับ
โดยส่วนตัวผมมองว่าอันนั้นเป็น เป็นผลประโยชน์ขั้นที่สอง มากกว่าการต่อสู้ทางเงินเป็นผลประโยชน์ระดับที่สองที่ประเทศนั้นจะได้แต่ว่า
ครับ
สิ่งที่ทำให้จีนต้องสร้างสกุลเงินดิจิตอลออกมาจริงๆแล้วมันเกิดจากอัตราการปฏิเสธเงินสดในประเทศจีนเนี่ยมันสูงมาก คือคนเขาใช้เงินสดน้อยแล้วเขาใช้มือถือน้อยทีนี้มันทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเขามันถูกบังคับแล้วว่า
ครับ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการเงินไปสู่ขั้นถัดไปเนี่ย
ครับ
เอ่อมันจะมีปัญหาได้ในอนาคตเพราะว่ามูลค่าการชำระเงินในระบบ cashless เนี่ยมันมหาศาลมากๆถ้ามันพังขึ้นมา มันกระทบหนักมากเลย
ครับ
ซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียวกับอีกประเทศหนึ่งสวีเดนก็เหมือนกันสวีเดนเนี่ยเอ่อรู้สึกจะต่ำที่สุดในโลกแล้ว
ฮะ
อัตราการใช้เงินสดเหลืออยู่แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือประมาณว่า สิบ คนเนี่ยมีคนใช้เงินสดแค่หนึ่งนอกนั้นเขาใช้พวก credit card mobile banking กันหมดแล้ว
ครับฮะ
ส่วนในประเทศไทยเองเนี่ยเอ่อตามที่รายงานออกมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องรีบพัฒนาขนาดนั้นแต่ว่าประเทศไทยเองมองว่าเป็นการ ยกระดับพื้นฐานทางด้านการพัฒนาการเงิน แล้วก็
ครับ
ระบบที่พัฒนาออกมาเนี่ยจะถูกใช้ภายในระบบภายในก่อนที่จะออกมาเป็นบาทดิจิตอลจริงๆที่เราได้เห็นคือกว่ากว่าที่เราจะได้เห็นประชาชนคนธรรมดาใช้บาทดิจิตอลเนี่ยอาจจะอีกนาน นะครับจะใช้ในภายใน
ครับ
ของธนาคารก่อนนะครับจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ ฮะแต่ก็อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีที่ประเทศก็ถือว่ามีความกระตือรือร้นนะฮะไม่แพ้กับกระแสของโลกนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะได้ใช้ เงินดิจิตอลของไทยเองในช่วงนี้หลังจากนี้อาจจะนานหน่อยก็ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะฮะทีนี้ ในส่วนเรื่องของการใช้บล็อกเชนนะครับมาใช้กับระบบต่างๆนะฮะรวมไปถึงเรื่องของระบบการเมืองนะฮะที่คุณหาญบอกว่าอาจจะ มีความอะไรนะฮะเหลื่อมล้ำในภาคประชาชนหรือว่ามีการทุจริตนะฮะในเรื่องของระบบงบประมาณต่างๆหรือว่าแม้แต่ระบบของการเลือกตั้งก็ตามเนี่ยนะฮะระบบบล็อกเชนน่าจะเข้ามาช่วย เรื่อง การเมืองนะครับในแง่ของเทคนิคอะไรต่างๆนี้มากน้อยขนาดไหนครับคุณหานครับ
คือจริงๆบล็อกเชนเป็นแค่เทคโนโลยีคือคืออย่างเช่นเอาง่ายๆในการเลือกตั้งผมศึกษามาแล้วในการเลือกตั้งเนี่ยจริงๆมันทำได้ คือในแง่ตัวระบบมันทำได้แต่ว่าเรายังไม่มี
ครับ
success story ที่ออกมาเห็นอย่างชัดเจนคือมีคนเอาบล็อกเชนใช้ในการเลือกตั้งแล้วแต่ยังไม่เคย ใช้ในภาพใหญ่จริงๆเพราะฉะนั้นพอมันยังไม่มีภาพใหญ่ที่เห็นได้ชัดเนี่ยมันก็ยังไม่มี ใครกล้าใช้ได้ จริงๆแต่ว่าในแง่เทคนิคเนี่ยมันทำได้มันทำได้จริงๆนี่คือในลักษณะของ
ครับ
เอ่อการเลือกตั้งที่จะเป็นในลักษณะนั้นคือถ้าเกิดเป็นในอนาคตเนี่ยคือเราอาจจะอยู่ที่บ้าน เรามีมือถือ
ครับ
เราใช้บัตรประจำตัวประชาชนกดโหวตผ่านที่บ้าน แล้วเราสามารถเปลี่ยนโหวตเมื่อไหร่ก็ได้จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่ปิดโหวตเลยก็ได้ถ้าเกิดเรามองภาพที่แบบเป็นอุดมคติที่เราใช้บล็อกเชนมันจะเป็นในลักษณะ
ครับ
นั้นนะครับแต่ว่า มันก็มีปัญหาหลายอย่างที่จะไม่ให้ไปไม่ถึงจุดนั้นได้นะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการทุจริตเนี่ย เอ่ออย่างเช่นข่าวรู้สึกในในปีที่แล้วกระทรวงการคลังบอกว่าอาจจะใช้บล็อกเชนในการบริหารจัดซื้อจัดจ้างก็นั้นก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกัน
ครับ
แต่
ครับ
คือทีนี้เนี่ยมันมีความเข้าใจผิดตรงที่ว่าการใช้บล็อกเชนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า ทุกอย่างจะโปร่งใสและทุจริตไม่ได้เสมอไป
ครับ
คือพอเราใช้บล็อกเชนเนี่ยมันคือแค่มันแค่ฐานระบบฐานระบบข้อมูลหนึ่งที่กระจายให้หลายๆคน ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือจะแก้ข้อมูลเนี่ยก็ต้องให้หลายคนเปลี่ยนพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเปลี่ยนค่อนข้างยาก ถ้าเกิดจะเป็นคนคนเดียวใช้อำนาจในการเปลี่ยน แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ใส่ข้อมูลเข้าไปในตอนแรกเนี่ยนะ ใส่เข้าไปแบบผิดและทุกคนยอมรับในจุดแรก
ฮะ
คือมันช่วยให้หลังจากข้อมูลใส่ไปแล้วเนี่ยข้อมูลจะไม่มีการถูกแก้เรามา
ครับ
track record ย้อนหลังได้แต่ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยใส่เข้าไปผิดแล้วทุกคนยอมรับ ในจุดจุดนั้นน่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรนี่จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่ามีดีดีกว่าไม่มีไหมก็มีดีกว่าไม่มีแต่มันไม่ได้
ครับ อืม
แก้ทุจริตได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันแค่ช่วยแค่ทำให้ยากขึ้นครับ
ครับอืมฮะก็ก็ถือว่าเป็นระบบหนึ่งที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของการซื้อเสียงหรือว่าการที่มีการทุจริตเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะในอนาคตคงจะได้นำมาใช้นะฮะแต่ว่ารูปธรรมจริงๆหรือว่าเป็นตัวอย่างที่เป็น case study ก็ยังไม่มีขึ้นนะฮะก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับก็
Case study แล้วครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ในระดับแบบการเลือกตั้งของประเทศมันยังไม่ได้ใช้ระดับนั้นนะครับแบบขนาดเล็กๆจังหวัดมีครับ
ถือว่า ครับ ครับฮะในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ขอให้คุณหานได้ฝากข้อคิดหรือว่าแนะนำเรื่องของการที่จะเข้าไปศึกษาเรื่องของระบบบล็อกเชนหรือเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอาจจะซื้อหนังสือจากคุณหานที่เขียนขึ้นมาหรือว่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบบล็อกเชนหรือว่าคริปโตเคอเรนซีในใน ท้องตลาดโดยทั่วไปเนี่ยนะครับให้ให้ข้อคิดให้คำแนะนำนะครับครับ
โอเคครับก็ถ้างี้แล้วกัน
ครับ
ก็ สำหรับคนหน้าใหม่ทุกคนนะครับผมไม่ปฏิเสธว่าแม้แต่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเพราะว่าผมอยากได้เงิน
ครับ
ในลักษณะผมผมปฏิเสธเลยแต่ว่าพอหลังจากผมศึกษาไปแล้วเนี่ยผมค่อนข้างสนุกกับมัน
อ่าฮะ
คือมันเป็นอนา
อ๋อฮะ
มันเป็นอนาคตอะไรหลายๆอย่างที่พอเราเห็นแล้วเรามันค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเหมือนกับว่าโลกเราจะเดินไปทางไหนในอนาคต แม้แต่ตัวบิตคอยน์ที่มีกระแสโจมตีหลายๆอย่างที่มีอาจจะมีคนบอกว่าบิตคอยน์มันใช้นู่นมันนี่หรอกจริงๆมันก็มีเรื่องราวของมันมันมีเรื่องราวของการต่อสู้กับระบบการเงินที่มีมาตลอด
ครับฮะ ครับ
ตั้งแต่ในอดีตมันเป็นพื้นฐานการ ต่อสู้รูปแบบหนึ่งที่ของคนที่ไม่พอใจในอำนาจแล้วก็สร้างมันออกมา แล้วมันจะเป็นยังไงต่อก็น่าสนใจในจุดนี้นะครับ
ครับฮะ ครับฮะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ
<laughs> ครับก็ถือว่าคุณหานเป็นอีก คนหนึ่งนะครับในวงการ ไอ ที วงการของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเรื่องของบล็อกเชนนะครับที่มีความรู้แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระตือร้นในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะการเขียนหนังสือออกมานะก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าต้องค้นคว้านะต้องศึกษาแล้วก็ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างสูงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหานที่ให้เกียรติกับทางรายการแล้วก็ได้พูดคุยกับพวกเราให้ความรู้นะครับในโอกาสต่อไปคงจะได้เชิญเข้ามาพูดคุยกันอีกนะครับเพราะว่ามีอีกเยอะแยะเลยนะฮะในเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชนหรือว่าคริปโตเคอเรนซีที่จะนำไปใช้นี้นะครับวันนี้ลาทุกท่านไปพร้อมๆกับคุณหานครับสวัสดีครับคุณหานครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ